สวัสดียามเช้าครับ เช้านี้นะครับผมก็มาพ่นยาลูกทุเรียนกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมก็พ่นเป็น ยาราดำทุเรียนเนาะ งวดที่แล้วนะครับผมฉีดเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับผมคือต้องบอกว่าราดำเนี่ยนะครับเหมือนจะเอาไม่อยู่เนาะแล้วก็มันยังไงล่ะ มันลามไปเรื่อยๆนะครับผม ต้นสู่ต้นค่อนข้างไวจริงๆนะครับวันนี้ก็เลยต้องเปลี่ยน ตัวยาใหม่นั่นเองนะครับ วันนี้นะเดินไปเห็นลูกทุเรียนนะครับผมบางลูกนะลาเต็มเลยนะครับบางลูกก็เริ่มที่จะมีหนอนนะครับผม แต่ยานี่ที่ผสมไปนะครับก็จะมีเอ่ออะไรล่ะ ส่วนผสมของยาฆ่าแมลงด้วย นะครับ วันนี้อากาศดีนะครับเมื่อเช้าฝนตกเนาะ ฝนตกเสร็จปุ๊บดอกเอแดดก็ออกเนาะ ทุเรียนดูแบบชุ่มชื้นมากๆเลยนะครับ ไม่ต้องรดน้ำนะครับ ใบอ่อนก็เริ่มแตกเนาะแล้วก็จะมีแบบว่าแตกกิ่งตามแขนงทุเรียนนะครับผมวันนี้แม่ผมเขาก็เดินตัดแต่งไป นะฮะเดี๋ยวจะทำให้ลูกทุเรียนไม่โตเนาะ เวลาได้ปุ๋ยไปแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะ ได้ไม่เต็มที่นะครับ ที่สวนใครนะครับผมมีลูกแล้วนะครับผม นี่นะอย่างเงี้ยตัดออกไปเลย นะครับ ไม่ต้องไปเสียดายมันเนาะมัน จะได้ธาตุอาหารได้เต็มที่นะครับทุเรียนเราจะได้โตเร็วมากๆนะครับ ตอนนี้ก็ไอเคทั้งสวนเลยเอ้ยไม่ทั้งต้นเลย นะครับดูทรงแล้วนะ <laughs> เออ ยาใกล้จะหมดถังแล้ว นะครับหมดถังนี้แล้วก็ต้องเปลี่ยนไปถังต่อไปเนาะ ดูพริกสิเห็นไหม ได้น้ำฝนโอ้โหงามมากเลยทีเดียว นี่นะครับ ใกล้จะหมดแล้วนะครับถังนึงก็ใช้เวลาอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงเนาะ ก็ถือว่าไม่เร็วไม่ช้าจนเกินนะครับพ่นลูกเนาะ อีกอย่างหนึ่งคือมันใช้ ยาค่อนข้างน้อยนะครับในการพ่นลูกทุเรียนนะครับ ทางนี้ก็พ่นไปแล้วนะครับผมเมื่อเช้านะ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ นะฮะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ